นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ร้านบาร์รถไฟมินิมาร์ทร้านของเรามีบริการอาหารและเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มร้อนเย็นแซนด์วิชขนมขบเคี้ยวและเรายังมีสินค้าโอท็อปจากจังหวัดต่างๆของภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นของดังจากพัทลุงตรังสุราษฎร์ธานีชุมพรสามารถเลือกซื้อไว้เป็นของฝากได้นะครับของฝากของเรามีเค้กหลากหลายรสไข่เค็มจากสุราษฎร์ธานีขนมเต้าซอขนมโมจิเค้กฝอยทองเค้กบราวนี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ร้านของเรายังมีจำหน่ายของใช้จำเป็นเช่นโคโลนแปรงสีฟันยาสีฟันแป้งฝุ่นโฟมล้างหน้าทิชชู่ทิชชู่เปียกสามารถเลือกชมภายในร้านได้ก่อนนะครับสำหรับน้องๆหนูๆร้านของเรามีจำหน่ายไอศครีมหลากหลายรสเชิญเลือกชมด้านในได้เลยนะครับหรือผู้โดยสารต้องการนั่งพักผ่อนนั่งรอรถร้านของเรามีบริการห้องแอร์เชิญด้านในได้เลยครับร้านของเราอยู่ในเครือลีลาวดีรีสอร์ทสองราคาเริ่มต้นเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่
ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม